ใครอ่ะ
เอาแฟนเขา
อ๋อเหรอเพี้ยนเธอน่ะ
มีกิ๊กเขาก็กำลังดูใจกันอยู่
อ๋อ
เดี๋ยวดูใจกันอยู่
ลุงจิมมี่เขามองแค้นอะไรกูปะวะ
เอาจริงๆนะผมไม่เคยเข้าไปดูคลิปเลย
ดีแล้วค่ะ
มันไม่เด้งมา
ก็ไม่ตาม
ก็ไม่เคยก็ไม่ตามเขาอ่ะ
เขาไม่เคยดูใครเขาไม่เคย
ก็
ไม่เคยตาม
ดูใคร
ไม่รู้ช่อง
เขาอ่ะ
ไม่เคย
ด้วยอ่ะ
แต่
เขาไม่เคย
ติดตามใครเลย
เชื่อไหมว่าลุงอ่ะเป็นคน
ดูใคร
ลุงจิมเขาไม่
เดียวที่ไม่โดนหนูด่ารู้ป่ะ
ได้ติดตามใครเลยในเนี้ย
เออ
ลุงเป็นคนเดียวที่หนูไม่ด่า
เด้อ
เออเอาแต่ของตัวเองไม่ตามใครเลยลุงจิม
ไม่ตามใคร
มันไม่เด้ง
ไม่เคยไปดูใครเลยแล้วใครก็จะมาดูเจ้าล่ะทีนี้
ฝากด้วยนะ ฝากฟาดลุงจิมด้วย
ไม่เคยฟาดทีหนึ่ง
ไม่ตามใครเลยอ่ะ
ฟาด
ตอนที่ลุงเล่น
ฟาดก็ไม่ดูเหมือนเดิม
มีคลิปหนึ่งได้เป็นหมื่นกับคลิปลุงจิมที่บอ
พอคลิปนี้เอาไปจะไม่มีใครไปดูลุงจิมละ
ทำไมอ่ะ
กว่ารถปริศนามารถปริศนา
เพราะลุงจิมไม่สนใจสิ่งรอบข้าง
ใช่ต้องสนใจ
มาฉันก็หัวเราะฉันบอกลุงหนูไม่ไหวกับลุงจริง
หัดดูคนอื่นบ้าง ดูความเคลื่อนไหว
คือมันเป็นรถอะไรไม่รู้ที่รถกระบะฉันได้เป็นหมื่นวิวนะฉันบอกลุงจิม
หนิงมาเจอลุงเป็นไงบ้าง ฮะ
โอ้ยจะให้พูดดีๆไม่ได้เขาต้องฟาดอย่างเดียว
พูดไม่ออกเลย
เออ
เป็นไง
ไม่ก็
มึงหยุดฟาดก่อนวันนี้มึงหยุดฟาดก่อน
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะนะ
ครับ
เออ
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดในมุมที่ว่าไม่
และ
ครับ
จำเป็นต้องมาสำนึกว่าเอ้ยฉันด่ามาก่อนหรืออะไรแต่สิ่งที่ทำ พยายามทำให้เห็นว่าสิ่งที่เขา
เหมือนเดิม
ไม่ได้ทำอ่ะเราก็เอามาหักล้างก็แค่นั้น
อืม
นะ
เหมือนเดิมไม่สำนึกเพราะว่าด่าไปแล้วก็แล้วไป
อืม
เออ ไม่เคยอ่ะไม่เคย
ก็เอาจริงๆก็ไม่
ได้ยินประจำได้ยินประจำ
เหรอ
สำนึกมันจะสำนึกอะไรด่าไปแล้วนะแต่ถามว่าเราทำทุกวันเนี้ยทำเพราะอะไร
เออ เพราะอะไร
อย่างไอ้เรื่องสูบลมรถเนี่ยประกาศตรงนี้ทุกช่องเลยนะ
เออ
ทำไมถึงย้ำอยู่นั่นแหละ
ทำไมอ่ะ
คืออย่างนี้เอา
อืม
ไหนๆก็จะพูดเรื่องไหนๆแอดหนิงพูดขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับการสูบลมรถ
อืม อืมอืม
นั่น
อันนี้ลุงก็ยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้ว่า
อืม
เคยพูดกับพี่แนนช่อง8 ตอนนี้พี่แนนก็มาอยู่ที่อมรินทร์วันนี้ก็พบกับพี่แนนอยู่
ค่ะ อืม อืม
แต่ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
แล้วก็มีน้องไอซ์พูด
ไม่อยากให้เป็นกระแสอีก ก็ลุงเคยบอกว่าก่อนวันที่ ชมพู่หายวันที่11อ่ะ
อืม
น่าจะประมาณวันที่9
อืม
ไม่8ไม่9ก็10ลุงว่าอย่างนี้ว่าประมาณ 2-3 วันใช่
แต่ไม่ใช่วันนั้น แต่ไม่ใช่วันนั้น
ลุงเอารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขึ้นไปเติมลมรถที่บ้านแม่น้องชมพู่
อืม
แล้วชมพู่เนี่ยเขาดู โน้ตบุ๊กดูการ์ตูนเขาอยู่ หน้าบ้านเขานั่นแหละที่ห้องแม่เขาทำให้ข้างล่างนะ
อืม ค่ะ
ก็เล่าเรื่องนี้ให้พี่แนนฟังในระหว่างที่เราเดินขึ้นไป เดินขึ้นภูเขาไปด้วยกันนะ นั่นคือหลังจากที่เรา พบศพชมพู่แล้วตอนนั้นน่ะ
อืม
คือเขาไปติดตาม
อืม
แนวทาง
อืมก็ไปจำลองค่ะ
ทำข่าวตอนนั้นที่หาเสื้อหาอะไรนั่นน่ะ
ค่ะ
ก็เลยคุยให้พี่แนน ดูช่องเดียวนะ
อืม
แล้วทีเนี้ยนักข่าวเขาเอา
ดูดิ
ไปกระขยาย
ไปขยายว่าลุงอ่ะไปเติมลมรถ
อืม
วันที่น้องหาย
อืม
แต่ลุงก็ไม่ได้ ไปติดใจการนำเสนอของสื่อ
ค่ะ
ก็เลยให้ไอซ์สารวัตรเนี่ย มาทำข่าวตรงนี้ให้ลุงด้วยแก้ข่าวให้ลุงด้วย จากช่องอื่นที่เขาทำออกไปแล้ว ว่าวันที่ขอบคุณครับ ว่าวันที่
อืม
11วันชมพู่หายนะ ลุงไม่ได้ไปบ้าน
ใช่
ลุงไม่ได้ไปบ้าน น้องชมพู่ ซึ่งถ้าข่าวใช่
มันเป็นสกู๊ปข่าวเนาะคือย้อนหลัง
ถ้าข่าวออกไปแบบนั้น
ย้อนหลังการสัมภาษณ์ใช่ไหมลุง
ลุง ใช่ลุงจะเสียหาย ก็เลยให้ไอซ์สารวัตรเนี่ย
มันเป็นเดือนนะเป็นเดือนนะที่ลุงให้สัมภาษณ์กับอมรินทร์ไว้แล้วก็หลายๆ
ครับ
channel ช่องที่เป็นข่าวหนูก็เลยเอามาให้ดูไงว่าเนี่ยลุงเขาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยคือออกอากาศในวันที่เท่านี้เดือนนี้แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ย
ครับ
คุณพุทธยังบอกเลยว่าคุณไปเอามาจากไหน ก็ไม่รู้ว่าคุณแม่เขาไปเอามาจากไหนนั่นคือหมายถึงจำคาดเคลื่อน
ครับ
นะแต่ก็ยังย้ำอยู่ก็อย่างที่บอกพูดให้ตายเขาก็
ครับ
ยังย้ำอยู่ตรงนั้นแต่ถามว่าความจริงก็คือไม่ได้ไปสูบวันนั้นแน่นอนแต่ยังก็เอามาเล่นนะคะ
ไม่ได้ไปครับ อืม
นะแล้วเอาคลิปมาเปิดให้ดูเพื่อที่จะหักล้างสิ่งที่คุณพยายามพูด
ใช่ใคร ใครมาเพิ่น
ครับ
ทุกครั้ง นะ มาลองเป็นเขาบ้างเหมือนที่ลุงเคยพูดนั่นแหละลองเป็นลุงดูบ้างนะ
ก็
เราไม่ได้มาอวยเราไม่เคยอวยดูได้เราติดเหลืองติดแดงเราไม่ได้สนใจนะแต่เราถือว่าเรา
ครับ
ให้เกียรติ FC ตัวเอง ถ้าเราไป FC มาจากใครแล้วก็มาจากลุงพลนะคะนะแล้วก็ เราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราแค่นั้นค่ะ ส่วนใครจะด่าหรืออะไรตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำเรื่องไม่จริงอ่ะไอ้เมื่อก่อนเราด่าอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้หาข้อเท็จจริงมาหักล้างมันก็เท่านั้นอ่ะ
ได้สำนึกไหมครับ
ก็ไม่สำนึกค่ะ
ขอบคุณมากครับโอเค
ด่าไปแล้วอ่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
นะคะก็อยู่ตรงนี้ก็นั่นแหละก็พี่ๆแล้วก็ลุงพล
เคลียร์แล้วนะเรื่อง
ป้าแตนให้โอกาส
เรื่องปล่อยยางเรื่องเติมยางลบ
เติมลมรถ
เติมลม
ก่อนวันที่เกิดเหตุเนาะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันไม่จริงอะเนาะเอามาเปิดแล้วเปิดอีกนะแต่ก็ยังไม่วายนะ
ชัดเจนครับ
แต่ยังไม่ไหว
แล้วลุงมีทองหรือเปล่า
ไม่มี
เงินเท่านั้นที่น็อก everything มีปะโชว์เขา
แล้ว วันก่อนเราไปซื้อทองม้วนมากี่ปิ๊บอะ
ประมาณ10 กว่าปี
ก็โชว์เขาไปเลยสิ กินหมดยัง
เอามาได้ใส่ทองหมด
คงไม่บังอาจไป
อ๋อ
เทียบ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัวมากกว่า
ลุง หนูขอถามที <laughs> หนูถามหน่อย ทำไมนางฟังอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องเลย
นางเกิด จะว่าไงอันนี้
นางไหนไม่รู้นะ
เราพูดถึงบุคคลที่อยู่นอกโลกแล้วกัน
ดาวค่ะ นอกโลก
นอก
นอกโลก
นอกโลก
โลกว่า
แต่ตอนนี้รู้สึกว่านอกโลกนี่เขา โทรกลิ้งเข้าที่สื่อนะ
ขยี้ต่อ
บอกว่าให้เล่น
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
เรื่องน้องหมา ค่ะ ตอนนี้นะก็
อ่า
กลิ้งเข้ามาที่สื่อ ไม่บอกว่าช่องไหนนะคะ บอกว่าให้ ขยี้
เดี๋ยวอัดตรงนี้เลยนะลุงรู้สึกยังไงกับคำที่บอกว่า
น้องหมาหน่อย
มูลเหตุจูงใจต้องเก็บเอาไว้ในใจ
ใช่
ใครจะเอาไปโพธนานี่มาจากปากทนายท่านหนึ่ง
มูลเหตุจูงใจ
ต้องเก็บเอาไว้ในใจ
ทำ ต้องเก็บไว้ในใจ
อย่าไปโพธนาบอกใคร
ทนายพูดใช่ไหมครับ
ทนายพูดสุดยอด
แสดงว่าทนายท่านนั้นน่ะยังเรียนไม่จบ
โอ้ย นะ
เพราะว่าการที่ คนเราถ้าเกิดมีเหตุจูงใจหรือจะไปมี ปัญหาอะไรกับใครเนี่ยมันต้องมีมูลเหตุจูงใจก่อนหน้าอยู่แล้ว อยู่ๆจะให้ลุง เดินไปแล้วเอาฝ่ามือเล็กๆเนี่ยไปฟาดหน้าแอดมินกันได้ไหมไม่ได้มันต้องมี
ลุงอยากฟาดหนู
ไหนฝ่ามือ
ครับ
เดี๋ยวเป็นประเด็นอีก
เล็ก
ไม่ มันต้องมีมูลเหตุจูงใจมาก่อนว่า
<laughs> มูลเหตุ มูลเหตุอ๋อ
นึกยังไงถึงอยากจะฟาด
เอาแม่
เออเออใช่ต้องมีเรื่องกันมาก่อนถูกไหม
ใช่ไหม ก็ต้อง ครับก็ต้องย้อนไปถามทนายท่านนั้นว่าที่
ไอ้มืดถอดปลั๊ก ไอ้มืดถอดปลั๊ก
เก็บเอาไว้ในใจ
ท่านคิดแบบเนี้ย
แป๊บนึงให้มันครบก่อน
เมื่อกี้ลุงก็พูดอยู่ตรงจุดนั้นเหมือนกันว่า
พี่เดียวคนเดียวอยู่หลังกาแฟกันเลยวะ
คนที่ทำ เอาหน้าลุงเอาหน้าป้าไปทำเป็นรูปผีรูปนั้นรูปนี้ ลุงบอกว่านั่นแหละ คือจิตใต้สำนึกของเขา
อืม
ถ้าเขาไม่มีจิตสำนึกแบบนั้นเขาจะไม่พูดออกมา ทนายท่านนั้นก็เหมือนกันถ้าคิดอย่างนั้นถ้าพูดอย่างนั้นแสดงว่าจิตใต้สำนึกท่านคิดแบบนั้น
อืม
จิตท่านเป็นอกุศลกับคนอื่น
อืมอืม
ท่านก็คงเอาดีไม่ได้
ค่ะ
แค่นั้นเองครับ
นั่นแหละคือมันเป็นวลีเด็ดตรงที่ว่าหมา
โอเคแล้วพี่เนาะ
ต้องพา
ชัดเจนนะครับนะ
คนเขาเรียกหมาต้องทิ้งคนเอ้ยหมาไม่ทิ้งคนแต่คนทิ้งหมา ไป
คนทิ้งหมา
คนทิ้งหมา
หลังจากที่ลุงได้พบผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมของสุนัข
ค่ะ
ท่านบอกว่า สุนัข มันจะเห็นคนที่เลี้ยงเขาน่ะ
อืม
เป็นจ่าฝูง
อือฮึ
เปรียบเสมือนจ่าฝูงแต่จ่าฝูงนั้น จะมีกี่ตัวไม่รู้ แต่สุดท้ายสุนัขจะอยู่กับแหล่งอาหาร สุนัขจะอยู่กับแหล่งอาหาร
อืม
ถ้าสุนัข เคยมีแหล่งอาหารที่ไหนต่อให้วันนั้นมันวิ่งไปที่ไหนก็ตามถ้ามันกินอิ่มเสร็จแล้ววันนั้นมันกินอิ่มเสร็จแล้วมันจะวิ่งเล่นตามภาษาหมาตามภาษาเรื่องของหมา
อืม
พอไปเสร็จปุ๊บ ถึงเมื่อมันอยากอาหารมันจะกลับมาที่เดิม คือจุดเริ่มต้นคือแหล่งอาหาร
ค่ะ
ครับนั่นคือ คนที่เขามี ความรู้เป็นครูฝึกสุนัข
อืม
พฤติกรรมสุนัขมีเยอะครับ
อือฮึ
เดี๋ยวจะทำคลิปให้ FC ได้เห็นว่า ครูฝึกสุนัขเนี่ยที่เขามีความรู้เกี่ยวกับสุนัขเขารู้หมดว่าสุนัขพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมันมีพฤติกรรมแบบไหน
แล้วถ้าเอาคอกเกอร์จูงตอนกลางคืนนะคะ
คุณลองปล่อยเชือกเขาไหมล่ะ
<laughs>
คุณลองปล่อยเชือกที่ล่ามตัวเขาไว้อะลองปล่อยให้เขาวิ่งไปดิเขาจะวิ่งไปใคร หลักๆเขาจะตามหากลิ่นคนที่เลี้ยงเขามา
ค่ะ
เขาจะตามด้วยจมูกที่เขาสัมผัสได้นั่นคือคุณสมบัติพิเศษของสุนัข คือที่ปลายจมูกเขาปลายประสาทเขาจะสัมผัสกลิ่นได้มากกว่าบุคคลกว่าคนเรานั่นแหละ ถ้างานสุนัขมันจะมีจมูกที่ยื่นยาวได้ยังไง